โตเป็นสาวแล้วสวยมาก น้องนาวาลูกสาวอ้อมพิยดาโตเป็นสาวแล้วสวยมาก ฉายแววความปังทำแม่อ้อมใจคอไม่ดีลูกสาวโตเร็วจนตั้งรับไม่ทัน เล่นเอานางเอกคนดังอ้อมพิยดาถึงกับใจหาย หลังลูกสาวสุดที่รักน้องนาวาเริ่มโตเป็นสาวแล้ว แถมยังดูโตเร็วมาก เพราะอายุเพิ่ง สิบเอ็ด ขวบแต่สูงจะเท่าคุณแม่แล้ว แถมยังฉายแววความสวยมากอีกด้วย ล่าสุด ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวอ้อมได้ออกมาเผยภาพของน้องนาวาขณะไปเที่ยวทริปฮ่องกงด้วยกันพร้อมแคปชั่น โตไวเหลือเกินหนนลูกสาวพ่อแม่ใจคอไม่ค่อยดีเลยแต่ก็คงเป็นธรรมดาแหละเนอะต้องทำใจ สิบเอ็ด ขวบ ซึ่งน้องนาวาในวัย สิบเอ็ด ขวบก็ออร่าความสวยมาแรงมากสูงยาวเข่าดีแววนางแบบมาเลย แถมยังถอดแบบคุณแม่อ้อมมาแป๊ะๆไม่แปลกใจว่าทำไมคุณแม่จะใจหายแบบนี้ ขณะที่ในคอมเมนต์ก็มีเพื่อนๆดาราและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมน้องนาวากันยกใหญ่ อาทิเป็นสาวแล้ววอวออุ้ยโตเร็วจังสูงด้วยสวยด้วย สาวค่ะสวยด้วยค่ะแม่ นาวาสาวสวยมากจ้าน้องสูงขึ้นมากเลยค่ะพี่อ้อม อายาโตไวดีแท้สวยเหมือนใครนะ สูงขายาวเขาดีสวยมากกกกน่ารักมากจริงๆลูก โตเร็วมากกกกสวยมากกกกด้วยค่ะพ่อต้องไว้หนวดแล้ววอวอวอโตเป็นสาวน้อยสวยเชียว และอื่นๆ